ธนาคารบุญหรือยัง มือดื้อได้ตีพ่อตีแม่ขางัวขาควายหรือยัง มาเขียนไว้เมื่อเด้อ
จ้า
เขียนแค่บัญชีไว้เมื่อ นรกก็คือนรกสวรรค์ก็ต้องแยกออกมา บ่มันทับปนคนเล่กันเด้อสวรรค์กับนรกบ่มันไทยโทษไทยบาปแต่ละ เพราะฉะนั้นถ้ามันไถ่มาแล้วก็ต้องหยุดค่ะ
จ้า
เข้าใจไหม
จ้า
รู้ว่าเราช่างไปแล้วกรรมเข้าทางไปแล้วคือพอบ่หุกจักเธอจังไรหวานก็คือหยุด การกระทำ ถ้าเข้าหยุดการกระทำไรบาปก็คือหยุดแค่นั้นเข้าใจป่ะลูก
จ้า
แล้วก็มาสร้างความดี คนละวักละตอนนะ บุญยุควรบุญบาปยุควรบาปกรรมยุควรกรรมแล้วลูกเด้อ บางเครือบางที่เข้าทางกรรมไปเขาอาจจะได้รับไม่ชาตินี้ เพราะว่าเห็นผลทันตาไง บางเครือบางที่ทางกรรมในชาตินี้อาจจะไปรับในชาติหน้าก็เป็นไปได้แล้วลูกเด้อ
จ้า
เพราะว่ามันเห็นผล แล้วกับว่าท่านเห็นผลกับมือแล้วแต่มันคือเกิด คือต้นไม้นั่นละ คือผักหวานนี่ละ งามบ่ถึง เวลามันก็บ่ปลูกบ่เกิด ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวห้ามไว้ก็บ่อยู่ผักหวานมึงห้ามเกิดเด้อว่าซั่น ฮอดหนามันโอดบ่ได้หรือมันก็โป่งหนอดคือเก่าละ
จ้า
มันเปิดจังซั่นเลยคือกันกับไข่มดแดงคือกันนี่ว่า คันว่ามันงามมากกว่าแง่ปานใดก็ได้แต่แม่มันบ่ได้ไข่มันนี่
เด็กแรง
คันถึงงามมันตรงบาด ห้ามไว้ก็บ่อยู่ได้ยืม
ครับปู่
งามมันตรงไปแง่งามมันได้ยืม
ครับ
มันก็ขูรกโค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 กูแล้วผู้แล้วปากกว้างเอาปากตรงเอาได้แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ใครมาแบ่งนะยืมแต่ว่าระวังแม่มันจะนอน
เอาเรื่องนี้ไป
แม่มันห่างแล้วเนาะ
จ้า
โตน้อยๆแต่ว่ากะ มือดึกมือเด็กเนาะ
ครับปู่
กัดคนปากโตได้แล้วลูกเด้อ
จ้า
มันเปิดเจอกันทุ่มได้ดังบ่โดงก็ให้มันไปตอดไปกัดแล้วบ่ พอมันบ่โดงบอกอุ้ยพอจะไปหาว่ามันแต่งได้หรือว่าค่ะ มันหมดแดงมันแข็งพอค่ะนะ พวกดังหมอกดังแมบพวกนั้นดังโด่งกลายไปแต่งผู้ละตอดมันทั้งคือโด่งมาอืมเนาะ
ครับปู่
ตัวรุ่นทุกประหยัดเงินว่าเราไปเฮ็ดไปเถิงเนาะช่วงดังแมบแมบนั่งอยู่นี่ก็แมบก็กัน
จ้า
หลายแมบเลยบ่มี
ครับปู่
เอาอีนั่งหน่อยๆก็ดังแมบ
จ้า
ว้ายเขาจะสังเกตเนาะ
ทั้งไอ้ทั้งแม่
ว่าสังเกตก็แค่ไม่ยืม
ครับ
สังเกตก็ปากยืมเนาะ บัดจะได้แค่มันหลายแม่ลูกหลาน เนาะ
ครับ
เอาจังคือมือนี่เป็นมือชั้นวันดีวันที่9แล้วเนาะ วันที่9ดีแล้วลูกร้านได้มาร่วมข้างผู้ใดก็จะคือผู้ใดได้เงินอีพอบอก ได้เงินแม่คู่บอกมันเกิดจากใจอีพอแม่คู่กับว่าได้บังคับเอาเงินน้ำผู้ใดหรอกอีพอกับว่าได้บังคับเอาเงินน้ำผู้ใด ได้เงินบาที่ให้แม่คู่ไปซื้อผู้ขาก็จะหอยจะแข็งไปน้ำมาทำบุญร้ายแท้งามคนจังได้พ่ายคือพ่ายทาง ก็แล้วแต่แม่คู่ถือผ้ากินผ้าท่านผ้าเฮ็ดว่าท่านว่า แก่มาหลายคนรู้อธิษฐานเก็บพอได้เงินหมดนั่นล่ะ คอยปืนคอยไปเรื่อยๆถึงว่าระนาถึงแม่คู่ได้คือก็ได้ไปตามใบสั่ง ขั้นปูที่พระค้าเพิ่นได้ออกคำจากคำทางแล้ว ผ่านสื่อผ่านใช้ผ่านเสียงมาทางปู่ตา ปู่ตาก็ต้องมาหาแม่ครูแม่ครูก็ต้องทำตามไม่ทำตามไม่ได้ บ่ทำตามบ่ได้งอนหยัง งอนเฮาเดี๋ยวมาใช้บุญเราได้ลูก
จ้ะ
เฮาเดี๋ยวมาใช้นี่แล้ว เฮาทำดีแล้ว ถือว่าทำดีแล้วมันบ่ลืม
ครับปู่
เฮาบ่ได้ทำคิดหืดคิดข้องอีหยัง
คนละ 500
บ่ได้ไปตีหัวมายามแม่ติบ่ได้ไปปนไปตีผู้ใดมีแต่สอนให้ลูกหลานหูจักแยกแยะผิดชอบตัวดี สอนให้ลูกหลานมีสติปัญญาสอนให้ลูกหลานหูจักกินจักท่านแยกแยะเท่านั้นน่ะ เท่านี้ก็เป็นบุญเราได้ยืม
ครับปู่
เป็นบุญเป็นกุศลคือเก่า ว่ามันแนวอื่นหรอกจะไปคิดอีหยังมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันต้องเจาะจง คนต่อคนเลยนะยืมการที่จะไปสร้าง มันบ่เป็นเรื่องง่ายปานใดนะ อ้าวรับขันก่อนจะไปหามาหลังรับขันครับก่อน
ปู่รถจ่าแต่ลูก
โอ้ ยก็คือหัวใจบ้านคือนั่งงกกระตากระเตือนมันเป็นจังไหน
เอา นี่ เขียนเอามาเขียนในอัดให้ในอัด
มาแล้วปู่มื้อนี้
แต่มันมาละก็เรียกว่า
เอามาอัด
มาฮือเรามึงละ
ในอัด200 อัด200
อันนี้จากไอพารวย
อีหลาเขียนอีหลา
จ้า
นางกะช้าปลาวันใช่ไหมหลวงวิเชียงช้างถวาย500เนาะคือดึง
จ้า ลาวัน
นางตุ้ยโชคบันดึง รวมบุญมาแล้วลูกเนาะ ขอพรจากองค์ปู่ เอาคือกลับบ้านยังปลอดภัยคือดอกหันว่ามือข้าว ถ้าบ่มือข้าวลูกกับพวกรถนี่ ว่าตายหรอกให้กลับบ้านยังปลอดภัยเด้อให้น้องชายผู้ขามากับปลอดภัยแล้วมันมีเงินค่ารถ
ไอ้อัดจะ 500แล้ว ไอ้อัด หลวงพ่อจะให้อีก3เป็น500
บ่ตายหรอก
ถวายพูด
อันนี้ผ่านมาถ้าเขาอีนังแตงโมหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงน้ำเนาะลูกเนาะ ขอให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนร่ำรวยขอให้โชคให้มาขอให้ห่างมือดีได้จะเริ่มจะเริ่มจะลูกเด้อ มาเหี่ยมาก บ่เมื่อยปานใดดอกปะใช้งก ขันมาให้พ่อบ่พ่อสิตายนอนดอกแขนก็บ่ว่าสิปวดดอก ได้หลอกหลอกเรียกเรียกร้ายได้ขึ้นหน้าขึ้นหลัง ได้ขอรอแค่แรกโอ้ยบ่ทันว่าหยังเลยพ่อ
ก็ไม่ได้เขียนชื่อซื้อนาม
ถ้าคุณจักว่าบ่ว่านั่นน่ะพ่อก็เลยว่าก่อน อันนี้ผ่านทางช่องไอพารวยนางสิริมนภาวะ
จ้า
พาระเดิดเนาะลูกเนาะถวายองค์ปู่ให้ตื้อให้ตาพร้อมกับน้ำฉลองโบกน้อย ขอให้อายุวันนะสุขภาระถึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญมาลูกว่า อันนี้ นายบุญชูเนื่องปัจช้าขอถวายองค์ปู่2,000 บาทเนาะกับนายเฉลิมพลธรรมวัฒน์ถวายองค์ปู่2,000 บาทให้ติ๊บให้ตับแม่ครูและก็ยิ้มปากกว้างด้วยว่าสันว่า FC ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยนายสุชาติอยู่สูงว่าสันร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องน้ำอ้าวให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันอายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ้าวเจริญเจริญเขาบอกเลยว่าดอกปากกว้างพ่อเถือมหายยิ้ม
ครับปู่
ได้ดังเขาก็ยังเถือมเนาะปากก็เถือมก็พอ
ครับ ย่านแตะปู่ว่าให้ล่ะปู่
ว่าหลุดยิ้มว่าได้ทั้งบ่าย
ครับ ครับ
อันนี้ก็ผ่านมาทางยิ้มเหมือนกันเนาะร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงยังนั่งมือพอเขียนเหมือนมือเหมือนเป็นเขียนเหมือนขึ้นในฟ้าปากก็บ่ได้เท่าเบาพอกินเขาแต่ยังไงล่ะดูดิ เพราะมันยิ้มบ่ทำงานหนักหรือพอทำงานหนักว่ากันเพื่อถือภาคแล้วเพื่อเพิ่นถือฝันแล้วอีพอหาเธอก็บอกว่าเช่าฝันทำไมเดี๋ยวเขาเรียกชื่อรู้ว่าสั่นว่ายืมว่าเนาะ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันอายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่ม อันนี้มาอีกแล้วลูกร้านท้ายภูมิ FC ผ่านมาทางช่องยิ้มเหมือนกันนางสดชื่นจันทนาคประทีปประกัน
ครับปู่
พร้อมกับผู้ใดแก่ร่วมบริจาคนายชวัชชัยนางสิรินางนางเท้านิดานุ นายธนพงศ์คุณแม่อานงอามือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้ อายุวันนะถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยนะลุงนะ อันนี้ของใคร FC ผ่านมาทางช่อง ไอ้พารวยนางอุบลวัน
จ้า
เนี่ยนางก็คลุก
ครู
คลุก
ครูกอจ้ะปู่ครูกอ
คู่
ครูกอสันปู่
คู่ก่อจริง
จ้ะ
คือว่ามันคู่เก่า ก่อ
คู่ก่อ
ว่าจะอ่านว่าครูเดียว
เขาพิมพ์มาแบบนี้
เต้
ครูก่อว่าจะน่าบุครูก่อนางอุบลวันเนาะพร้อมครอบครัว ขอร่วมทางไปกับแม่ครู300 บาทเนาะ
สาธุสาธุครับ
อาโชคมาดามรวยนายคือติดทองพรมดื้อเนาะผ่านทางเข้าอีนางไอ้พารวย500 บาท พร้อมกับนายชนะเนาะ เอาหลายผู้หลายคนเอาถูกมาดำด้วยทุกผู้ทุกคนแล้วเด้อห่างมือเด็กกระลืมกระลืมเอาอีนางขายให้เอาไปวางไว้ทางนั้นหน่อยเดี๋ยวมันจะทับพ่อนะ เดี๋ยวมันจะขวัญตื่นเหมือนเดิม ปากหวานเพื่อเวอร์อีกแล้วไม่อีกแล้วไม่อีกแล้วใช้เวิร์ก
ครับปู่ ลูกหลานปู่หลายครับ
ธรรมดาคนดังเนาะอยู่
ครับปู่
มันก็บ่อึดบ่อยากหรอกขั้นถึงเรื่องนั้นก็ได้ว่าบ่มี
ครับ
ทำงานหนักอยู่แล้วพ่อ
ครับปู่นักก็เฮ็ดคือเก่าล่ะปู่
มันว่าแต่ลูกหลานเด้อพ่อก็หนักคือกัน
ครับ ครับปู่
ว่าเป็นหยังเนาะการทำบุญแล้วลูกพ่อลูกบาดอย่าลูกเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับปู่ ลูกเล็ก
ว่ามัน ลูกพ่อลูกเป่าคือพ่อ
รูปเรา
อ้าวโชคมาร่ำรวยทุกผู้ทุกคนขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะขอให้ได้ทางบุญกับแม่ครู่ไปเรื่อยๆอาจจะอยู่จะเริ่ม
สาธุสาธุครับ
เอาเหี่ยงเดี๋ยวมือแรกพอถือผ้าอ่านได้คือ ได้ไม่เหี่ยงโกรธลูก บ่ได้ดอก
เฮียน
เหี่ยงอยู่ว่าธรรมดาเลย
เฮียนโกนอยู่บ่ปู่
ว่าจะลงลงก็แก่ก็แก่เรื่อง
ครับปู่
เหี่ยงนั่นน่ะ โกรธแต่ทั้งๆก็เพราะว่าดอกว่าเป็นหยังดอก มันบ่น่าเกลียดนะคือ
ครับปู่
ไอ้โกรธข้างล่างแล้วบ่เป็นท่าเลย
ครับ
มันคือว่าจังไงวะ คือนั่งค้างแห่งโกนว่าคือบ้านเขาอยู่เป็นตาอายคน
โกนข้างล่างโกนข้างล่างนำติปู่
โอ้ยเนาะ คือก็แค่บ่อยากให้เว้าเนาะคืออายต่างเมื่อว่าค่ะ
ครับปู่ ครับ
พอเข้าเว้าได้เจ้าความรับไปเว้าเรื่องไหนว่าค่ะ ผมก็ว่าถือว่าเว้าให้พอฟังมันโกนรู้เลยพอว่าค่ะ โกนกับพริกกับแป๊กจังเถื่อ คือโกนจังค่ะ แล้วโกนว่าก็คืออะไรยืมมาขึ้น ช่างเฉยน่ะมาทอพอว่าค่ะ โกนว่าก็คือ แปดชิแปดชิ
80
แปดชิแปดชิว่ากันเรื่อง
80ติปู่
เราโกนว่าแปดชิเหมือนเรื่อง
ครับปู่
ช่างเคยว่าผมว่าถือว่าว่าให้ฟังรู้หรอกผมค่ะ ผมไม่ได้ว่าค่ะ อันนี้รวมรว
ครับ
มคือชื่อหนึ่งนางละอองดาวอารังถือ500 บาท นายนิรันดร์อารังถือ500 บาทเอาบักนิรันดร์เคยคุณ อ๋อบักเยี่ยมนะ นิรันดร์บ่เนี่ยโอ้นายนิรันดร์อารังถือยืมแต่ว่าว่องเร็วไปเนาะเพราะว่าเขาบอกหูจักแล้วว่าถ้าพ่อเป็นคุณนะ
ครับปู่
คักเนาะ นางสาวชริขา อารังถือนายชราวุธอารังถือคนละ500 500ขอชักชมสั่งบุญอือพอคือข้างน้ำเพิงว่าสัตว์ครอบครัวของยืม นายนิรันดร์กับอีนางละอ่องดาวอีนางแตงโม
จ้ะ
เอา ให้ครอบครัวดูเด่นเปิดสุขก็ลูกเด้อให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
ใบกันง่ายคักง่ายแน่เนาะลืมว่า ก็คือปาดข้อออกพอมันไงกระดอกกระเดีย
แม่รอด
รอดว่ารอดกับงานนี่แหละอีนางบุญรอดก็ได้ นางบุญรอดขอคารวะอีพ่อ ว่าไงพ่อจะโชคจะหมานจะร่ำจะรวยไหมว่าค่ะอีนางบุญรอด กับความถึงค่อยไปเสียมันด้วยเช่นเดียวเขาก็ไปให้การให้งานเขาถือจะได้เอาว่าไงแม่บ่ยืม
ครับปู่
คนเข้ากับช้าท้องทางบุญไปน้ำเรื่อยกันตัว ถามว่านางบุญรอดขอคารวะจะได้โชคไหมพ่อได้ถ้าถือถูกนะลูกนะแต่ว่าพ่อให้ถือคือเรียกอีนางบุญรอดมันหัวหลานดูคู่คือว่า
36ติปู่
36 39
ถ้าเป็นอย่างคือบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาขอท้า
ให้ได้ฉายาไม่36ละปู่
ป้า เขาได้เต็มคือ
เขาซื้อ07ก็ของซื้อ36 39
ป้า มาคือหัวหลานนี่คู่ เอาก็คือวันที่นางบุญรอดเรื่องเขียนให้เข้าไปฝึกหลาย
ครับ ครับปู่
แล้วจังไหนก็บ่ได้หรอกเขาต้องบ่เขียนให้นะ
ครับ
เขียนให้ชื่อเก่านะเรื่อง
19มันบ่ปู่
บอกแต่เรื่องฝึกหลายนั่งเลยถือว่าเขาก็บอกได้ว่าปู่ตาให้คือตัวนี้แล้วไปคือตัวมันบ่แม่นมาแต่คือเรื่องเด้อ
ครับปู่
โอ้งานคือนั่งบุญรอด
ของลูกจ้ะปู่คารวะ
อันนี้ของอีนางค้างเงินขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระเขาเรื่องคือเก่ากับเปิดถามว่านางค้างเงินกับมือโชคมือตลอดอะไรอีนางค้างเงินบ่เท่ามือหรอก
จ้ะปู่
มือเดือดว่าที่15ก็จะได้อีกเรื่อง
ครับปู่
เข้มพอก็ได้อีกแล้วเรื่อง
16ก็ได้บ่ปู่
ได้ทั้งเงินทางเฉยได้ทั้งเงินโชคลาภเรื่อง
สาธุ
ครับปู่
ได้ตลอดเรื่องแบบนี้อีนางขายเงินนะ
จ้ะ
เงินก็เงินจะขาย อย่าว่าเด้ออย่าว่าของเงินพอไปต่อขาเด้ออย่าไปต่อเด้อเหียนเด้อ
บ่ต่อดอกจ้ะย้านเจ็บ
ตรงพอใจเงินถึงชื่อตัวเองมืออยู่นะลูกนะ
จ้า
ถึงเฮาถึงเป็นก็คือลูกพาหายกระต่างว่าแต่เฮากินข้าวแซ่บนะลูกเนาะ
จ้า
ว่าแต่จะบ่ได้ไปขอผู้อื่นกิน
จ้า
อย่าไปเหงือกเด้อลูกเด้อ
จ้า
เขาถือว่าเฮาดังแมวจังได้กระต่างลูกเขาถือว่าเฮาขาเหี่ยนจังได้กับภูมิใจเด้อลูกเด้อ
จ้า
เพราะว่าทางเคยบ่ให้อึดดูอึดกิน ขาดแน่พอลืม
ครับแม่ครับ
เนาะเหี่ยนเนาะ
จ้า
มือโชคมือราบมือโชคมือหมาลูกลูกเย็นเป็นชุก
หมดแล้วค่ะ
งอรับว่าเอาทั้งมือไว้หนึ่ง
ยิ้มของยิ้มเด้
บ่มีครับ
เมื่อไหร่เนาะเนาะ
โอ้เดี๋ยวของยิ้มจ้ะ
เอาเหมือนกับเหมือนกันก็ลืม
ยิ้มครับ เอาปูขันคารวะยิ้มครับ
มาแต่ปูไปข้างเราบ่ลืม บ่ลืม
ครับ
โอ้จะคืออย่างเอาปูว่าค่ะ ไปไกลที่ได้ลูกไปหายืมกันด้วย คือไปเอาขันกันดิ
ครับปู
หายืมบ้าบ่หัวคอเนาะ โอเคไปก็ถือเป็นเรื่องมันก็เป็นค่ายหรือว่ามันธรรมดา
ข้ากากล่องนะปู
ปูเงิน
ได้เปรตกูบ่เช่าจะก็กระกล้องตกแค่หัวพอ
ขันคารวะคลิป ปู
คือพวกคือเกินเงินกับบ่ใช่ดีกว่าจะไปใช้ไม่จะจ่ายไปใช่ล่ะ
มันถือไว้แล้วปู
แม่บ่ลืม โอ้ยเรื่องแบบว่าบ่ใจโอ้เฮียงไม่หน่อยโอ้ หากับบ่คือตาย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 เงินใจโตบ่คือ แห้งหน่อยเนาะแห้งเฮียงเนาะ โอ้เอาเด้อเนี่ยบ่ได้เป็นหางเครื่องคือเขาเนาะ ใครคุ้มหางเครื่องบ้าบ้าแว่งไปถึงใบหาด้วยใบแล้วพันด้วยเนาะ อันนี้ก็ของปูคือเนาะเฮ็ดไปตามที่ตามข้องเนาะอยู่เนาะ เอามือหน่อยก็คือตามหน่อยเด้อ เป็นยังเนาะ เอาเท่านั้นล่ะเท่ายืมหายนั่นล่ะ โอ้ยคือปวดคือเกิดเนาะยืม
ครับปู
มวนคักคือยืม
ครับ
มวนคักมวนแน่เนาะ
ปู แตงโม เพิ่มให้ยิ้ม
เอาก็คือกับพ่อไข่ลูก เอาก็คือเพิ่มงาเพิ่มรักเด้อ แต่นอนพอเด้อลงมากับพาดไปนั่นแหละยืมก็เลยหาไปที่คู่เอาไปโก้ไปเขียดเงินยืม ปานมือแข้งมือขาของเรื่องเงินยืม
ครับปู
แค่จ่ายแล้วแรงจะไปหาเจ้าของดูเลย ท่านว่าหาข้อว่าบ่ดูเรื่องเงินยืม
ครับปู
ไม่ทางเป็นนะยืมเนาะ
ครับ
วันนี้อย่าลืมคารวะอีกพ่อขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้นะลูกนะหึงๆแล้วก็รวยๆวันนี้จะพาไปว่าราชการ
ครับปู
ไปข้างนอกคือเก้าหา
ครับ
พ่อขับรถเองนี่ลืม
ครับปู
ไม่ไปขับให้
ครับ
พ่อขับเองสบายบื้อไม่ยากกับใครเลยลืม
ครับ
บ่ได้ไปงงงากกับยืมนะ
ครับ
ยืมกับขับรถของแต่ของไป
ครับปู
พ่อขับรถพอยืม
ครับ
บ่มีปัญหายืม
ครับปู
แต่ว่าจะเอาปัญหามาหาพ่อยืม
ครับ
พอโต๊ะอื่นเลยยืม ตั้งปั่นเป็นกับปั่นเลยยืม
ครับ
แล้วมาหาเรื่องพอนะยืมนะ
ครับปู
ดูดีๆนะ
ครับ
ต้องพยายามแล้วลูกเด้อดูดีๆห้ามเบายังเด็ดขาด
ครับปู
เพราะฉะนั้นอาจจะบ่ปลอดภัยเนาะ โอ้โหนายผู้นักเรียนไหนว่าค่ะ ทำไรทำกูบ่กล้าเข้าใกล้แล้วว่ากูได้ถือขอบว่าถือขอบกำปั้นว่ากันมาเนาะ
ครับ
อาโชคดีนะเรื่องนะวันนี้ไปทำงานไม่เป็นไร
ครับปู
ผู้อนุญาตกูรอกเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้ากองคนรับรู้เมื่อเราน่ะว่าลูกหลานกำลังสืบทางบุญ กำลังคือข้าง ไว้เป็นมองอายุอาใช้มาลูกเนาะ
กระต่ายจ้ะ
ไว้ใช้ดูอาใช้ยังกระต่ายมากเลยว่ะ
เขาจะมาจ้ะ
เป็นตั้งไหนจะเบิ่งหน้า
งามบ่ปูงาม
โอ้ยใช่คือว่า ว่าอาบน้ำรู้คือมันร้อนนะคำว่าอาบบ่ได้ดอกคอว่าค่ะ
ครับ
ก็แจ้งตัวเขาก็ อุ้มลุ่มอิ่มลืมลืม
ครับ
ก็เปิดตาเบื้องเด้อน้องยืมเนาะแต่ว่าคือหอบขึ้นทุกบ้านเว้ย
ครับปู่
เอามือชงาได้ถือได้อื้อหน้ากระตาจะพันมาหาพ่อ เนาะ
ครับปู่
งานละค่อยปืนค่อยไปเด้ออื้อหน้ากระตาเด้อ
จ้าปู่
พ่อบอกแล้วก็จะไปเครียด
ลูกบ่เครียดจักเทื่อดอกปู่
ข้าเครียดไปผูกข้อตายลูกเด้อลูกเด้อ
บ่ตายแล้วปู่
พ่อสนับสนุนเนี่ยผู้ใดเครียดให้พ่อน่ะ พ่อลูกตื่มเลย เนาะ
บ่ปู่ดอกจ้าอยู่นำปู่นี่ล่ะบ่ทันได้ตาย
จ้างก็บ่ผูกว่าทางว่ามาหาอีพอเท่ากับผูกว่าพอทาง เอาอีกอย่างกระตาขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
จ้าปู่
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าหึ่งๆแล้วก็รวย
สาธุ
รวยบ่ได้กับพ่อขั้นบ่ถือเลขถือเบอร์ว่าค่ะ แต่ถือภาพไปแล้วมึงเอื้อกระตา
จ้า
บททดสอบ สิไปบวชน้ำพอบอกพอสิภาพไป
ไปอยู่จ้าไปหมดล่ะคันปู่พาลูกไป
ไปเมื่อ
จ้า
ไปจังไหนเนาะไปเนี่ย
ไป ฮอดใจพุ่นปู่ไปเต็มร้อยเต็มพันพุ่นล่ะจ้า
เต็มร้อยบอกโอเคเดี๋ยวพ่อจัดให้
พันพุ่นล่ะปู่
กล้วยก็เอาไปที่ปู่ไปเบิดเนาะ
โอ้ยเอามาทั้งเด้อเขาบ่รับเลยจังไง
ไป
เขารับไปค้นยืม
ไปเบิดเนาะปู่
เคยก็สิ
ย่างมาเรื่องของมึงอ่ะมันแน่เรื่อง
จูงกล้วยไปจับสิ
มันคือได้บาปปึงไม่ลืมเนาะ
ครับปู่
คนขันมือราคาคุ้ยมันขันตลอด
กิน
มันบ่ได้เรื่องมันไปกินเขาในบาทบ่ได้เรื่อง มันกินงาเรื่อง แล้วไปหาคือบาปขาดทั้งๆเรื่องมันคือได้บาปปึง
ครับปู่
นั่นกับกาก็เอาไปเหมือนเรื่องเรื่องไปเจ้าของ
จ้าบอกไป จ้า
ไปเจ้าของนั่นละก็เอาไปเหมือน
อย่าหลงทางไปเกือนยายบุญรอดได้
ให้ไปก็คือเขาอื้อยังบุรอดอะไรจับหัวท่วมกัน คือให้ไปบวชน้ำกันนั่นแหละ
จ้าปู่
ไปเงี้ยเงี้ยก็ผุน ไปทรมานสังขารต้องมึงเนาะ
ครับปู่
จ้า
ว่ามันถึงได้รสชาติแบบไหนนะ
ปู่คือทดสอบโดน เป็นหนี้ใกล้ที่
ก็แล้วแต่เนาะลูกเนาะ พ่อมือบานกับมือถ้าลูกมือบานมือเที่ยงกับมือไป ก็คือไม่คือมันเงี้ยมันหกแล้วล่ะ เที่ยงมันรู้ว่าโดนแต่ว่าแม่บอกลูก
อยู่โดนนี่ปู่มันสิได้อยู่ตูบตอนเรา
กูก็เราก็ว่าต้องดูหรอกลูก พ่อคือหาบ้านไม่ พ่อก็ต้องถือชีอยู่ไหน มองดูไหม คักเลยเนาะ
เรียกรู้สึกว่า
ครับปู่
ไปบวชคือพ่อว่าเออ
ปู่อย่ามา
แม่จะสั่นนะลูก
เขาก็สินำขาแล้วปู่เป็นหนี้เขายังถามทุกมื้ออยู่
เขาก็นำขาแต่เขาคงจักหมองเพราะเดี๋ยวไปเที่ยวมันได้โกนไหม หาว่าคืนแบบยืม
ครับปู่
บ่ใจขาดแบบอดเอาใกล้ถึงหอดแล้วว่าคือ16น่ะ จักบ่
จ้าปู่
วันที่16จะได้โชคได้ราบได้โชคได้ไม้วันนี้แม่ครูก็จะพาไป วังบาดาล จะไปขอพรจากองค์ปู่ท่านโอ้ปู่ไงลูกหันเด้อลูกเด้อ
จ้า
ไปแล้วก็คือให้ของดีครับว่าแม่ครูเอาจุดไปจุดบอกไม่ต้องจุด ไม่ต้องจุดนะลูกนะ
ครับปู่
บ่จุดก็ได้เลย
บ่จุดก็ได้บ่ปู่
ว่าข้าแม่ครูไปป้อนข้าแม่ครูไปเว้าได้เลย ฮักคือสิตาย
ครับตัวใดมันสิออกกระดล ใจให้ยิ้มเว้า
บ่ได้ดมยาก บอกชื่อเลย
ครับให้ยิ้มเว้าดูๆเด้อปู่เด้อ
บ่ได้ดวงไผบ่ได้ดวงใจไผแบบเรื่อง
ครับ
ขั้นบ่ถือก็มือจะคนขี่ได้จังนั้นเนาะเนาะ
ครับปู่
ขั้นจะแค่จะขางขาชื่อค้าเอาเท่านั้นนะ
ครับ
บ่ไปดวงบันดาลผู้ใดกับแล้วแต่ผู้ใดถือชื่อนะครับเรื่อง
จ้า
หัวยัง
แม่นี่ฟังพ่อ
นางนิพาพรมาแล้วว่ะ
จ้าปู่คิดฮอด
มารายงานตัวแบบนิพาพรเอวมันจะตึงเท่าไหร่อีพ่อวันนี้อีพ่อจะให้ตัวไหนคุณได้ขึ้นมาถามเลยกันเลย
จ้า จ้าปู่
นางนิพาพรวันนี้ก่อนจะออกจากบ้านไปพ่อจะให้คือตัวไหนว่าฉัน ก็ถือออกจากบ้านเรื่องหนึ่งว่าอีนางนิพาพร
จ้าปู่
ไปยึบเอาเด้ออีนิพาพรเด้อ
จ้า
ไปเอา9 คลิปนะ
จ้าจ้าปู่
9 คลิปนะลูก9 คลิปแล้วลูกเด้อ
90 จ้า
มันก็จะได้เรื่องนี้แหละมันยังเกินรอ9 คลิป ช่วงบ่ายจุพ่อแม่ ช่วงบ่ายนะรู้ไหม
ครับปู่
เขียน นางไอ้
จ้า
เอากระดาษขึ้นมา
เตรียมพร้อมแล้วปู่
อาหารกลางวัน วันนี้ข้าตำบักหุ่งเอาเขียนข้าตำบักหุ่งมา ไข่ปูดองด้วย เพิ่มบักพริกด้วย
ครับปู่
เขียนลงไป มันแพงเลยโคกร่วงเลย
ครับปู่ ครับ
ตำบักหุ่งรวมมิตร ได้เท่าไหร่670
670
เขียนเข้าไป670เขาจะทำลูกร้านเพราะได้คือบุญเนาะมีแต่คนมองเงิน
ครับปู่
อ่ะผู้ใดติดกับผู้ชุ่มกันก็มาเอา670แค่นั้น
เขียนแล้วจ้า
เสร็จแล้วปู่
ตามบักหุ่งแล้วยังมืออีกตามบักหุ่งเนี่ยบ่ได้ของเราเลย
ครับปู่
บ่ได้เขาปุ้น
บ่ได้เอาเนาะปู่
ข้าวปุ้นจักบาทคุณจักบ่
จักบาทครับ
ข้าวปุ้นเขาเรียกว่าขนมจีนนะ
ครับ
เอาข้าวปุ้นจาก5 ขีด เขียนลงไป5 ขีดข้าวปุ้น5 ขีด บ่แล้วอีกจะเรื่อง
ครับ
ตามบักหุ่งกับข้าวปุ้นบ่แล้วข้าวเหนียวอีก
ข้าวเหนียว
แต่มันหลายอย่างเนาะอาหารการกินเนาะ ค่าข้าวเหนียวเหมาเลยเหมาแล้วมันหลายคนมาถึงก็อิ่มเหมาเลย
ครับปู่
ค่าข้าวเหนียวอยู่ที่970
970
ข้าวเหนียว970มันก็คืออิ่มกันลูกหลานหลายคนเนาะ
ครับปู่
หมดทุกคนจะสาวตู่เธอของตู่ก็บอกเลยเนาะ ว่าเรื่องเนาะ
ครับ
ได้ข้าวเหนียวเร็ว ปิ้งไก่หน่อยเรื่อง
ปิ้งไก่น้อย
แต่ปิ้งไก่หน่อยได้อิ่ม
ครับปู่
แก้เผ็ดเหมือนอิ่ม
ครับ
ปิ้งละ10 บาทนะอิ่ม
ครับ
ปิ้งไก่เอา10 บาทเนาะ
ปิ้งไก่10 บาท
ปิ้งไก่10 บาทเนาะ
ครับปู่
ว่ามันพ่ออิ่มไปเลยอิ่มพอท่านพ่อคือ
แล้วแต่ปู่ครับ
เอาไข่อีกแล้วอิ่มไข่อีกต้มไข่ต้มไข่
ไข่ต้มไข่ติปู่
ผู้ว่ากินไก่กับมือแถวว่าดี
ครับ
เอาต้มไข่เนาะ
ครับ
เอาต้มไข่ มือจักหน่วยอย่างนั้นก็วง เอาคือเก่าซื้อไป
90
เก่าซื้อไป
ครับปู่
เอาละมันได้เร็ว
ครับ
เร็วเรื่องเร็วง่ายอยู่หรอกเนาะ
ครับ
เอาแค่นี้จบค่ะสำหรับวันนี้นะ
ครับปู่
เอาแค่นี้นะลูกนะ
ครับ
นะจังไปว่ากันไหมเนาะลูกเนาะ
ครับ
อ้าวงั้นไฟระเบิดอยู่ถึงนังปัทมาวาไรตี้มาแล้วว่ะ
จ้าพ่อกับบักไส้ลา
ครับ
ปัทมาวาไรตี้เผากระบอกชายราพ่อมาแล้วปลาทูว่าไงลูกเน่าหรือยังลูก
นิพาพร
ยังไม่เน่าพ่อยังไม่สั่งอีก เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ใกล้สิเน่าแล้วล่ะพ่อ
เอาอย่างนี้ เอาพ่อเหมาหมดอะไร เหมาจะไปมือเหมาจะไป
จ้าพ่อ
พ่อเหมาปลาทูไปเขาอื้อนั่งปัทมาว่าอะไรคือข้าวปลาทูเอามาเกิดลูกหลานเนาะ19 บาทขายได้บ่ลูก19 บาท
ได้จ้าพ่อได้
ขั้นได้เอาแล้วลูกเด้อ
จ้าพ่อ
เอาหมดเลย เหมาหมดเลย
จ้าพ่อ หมดรถเลยบ่พ่อ
เหมาหมดมึงเท่าไหร่เอาหมด
จ้าพ่อจ้าพ่อ
19 บาทได้รู้นะลูกเนาะ
จ้าพ่อ
โอ้ถ้าได้ก็เอานะนางปัทมามาพอดีไหม
มาพอดีเลยติปู่
โอ้ยก็มาพอดีครับนะมา
ครับ
เอา19แล้วลูกเด้อเอาโขกมาดำด้วย
สาธุจ้า
โขกมาดำดำด้วยขอให้ถูกหวยถูกปู่ถูกคนเด้อลูกเด้อหมูจะเนาะ
สาธุ
จะเริญเจริญลูกอ่ะ
ครับสาธุปู่
สวัสดีค่ะกับสวัสดี FC ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะแอดก็สิมาสรุปคำเว้าปู่ตาให้ฟังอีกรอบเนาะค่ะสำหรับท่านใดที่รอรายวันวันที่9เมษายนพ.ศ. 2566 ของปู่ตาเนาะค่ะ ค่ะเปิดคลิปมานี่ปู่ตาบอกว่า มื้อนี้ให้รูดเป๋าเนาะค่ะอย่าลืมว่ารูดเป๋า บอกว่าเสียงโกนนางขาเหียนเนาะค่ะ80ค่ะกะกัน18ไว้นำค่ะ ปู่ตาบอกนางบุญรอดเนาะค่ะซื้อให้ถืกค่ะก็คือ19ค่ะ ปู่ตาให้แม่นิภาพรเนาะค่ะ90ค่ะให้ค่าอาหารค่าตำบักหุ่งเนาะค่ะบอกว่าลูกหลานสิได้ทำบุญเนาะค่ะก็คือ670ค่ะค่าข้าวปุ้น50ค่ะข้าวเหนียว970ค่ะปิ้งไก่น้อย10บาทค่ะ ค่ะแล้วก็ ให้เหมาปลาทูแม่รถ เอ้ย ให้เหมาปลาทูทั้งรถเนาะค่ะ ของแม่ปัทมาก็คือ 19 บาทเนาะค่ะ 19 บาทค่ะ บอกว่ามันพอดีเลยเนาะค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางรายวันของปู่ตามื้อนี้เนาะค่ะ ก็
มาตั้งแต่มื้อแรก
ให้ท่านผู้ชมพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ มักรอบใดจิ้มรอบนั้นค่ะ ค่ะ ก็รอติดตามเนาะค่ะ ช่วงบ่ายๆ แอดสิไปทำคลิปเนาะค่ะ จะไปขอพรจากองค์ปู่ใหญ่เนาะค่ะ ที่วัดศาสนุบลวรารามค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมกดติดตามไว้ค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องไอซ์ พารวยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ โชคดีค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
970 พิจารณาดี